No boy no better than we. No boy no better than we. Step on me corner and say, run up a dance and fancy.
คุณผู้ชมค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในช่วงของ Monster Monster Feel นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นช่วงที่ โอ้โห
สวัสดีครับผม วันนี้เรามาพบกับรายการ Monster วันนี้เรามีแขกรับเชิญครับผม คือพี่เต้ยกับพี่ทศครับผม
ครับ
ครับ
แล้วผมสองคนแล้วฮะ
สวัสดีครับผมแล้วก็พิธีกรสุดหล่อและสาวแสนสวยครับผม
แล้วพี่ทำอะไรฮะ
อ๋อพิธีกรเสริมครับผม พิธีกรเสริมพิเศษครับพิธีกรพิเศษครับผม แล้วพวกเรา ร้านไทเกอร์แม่กลองครับ แล้วก็ สาวๆสวยๆคือ Skateboard Girl ครับผม อ่า
นะฮะ
ตอนนี้เรา นี่คือเครื่อง percussion ครับเราจะมีบททดสอบคือให้พิธีกรแล้วก็แขกรับเชิญเรา มาทดสอบโดยมี พี่เอของเราครับผม เป็นคนนำครับ แล้วก็พี่ๆครับ
เล่นตามไปด้วยนะฮะ เราเล่นตามกันไปด้วยเราจะไปดูนะฮะ
ครับผมคือการทดสอบครับ ไม่ยากและก็ไม่ง่าย แต่ก็ต้องใช้หัวคิดหน่อยครับผม
ถ้า ถ้าถ้าผมตีถ้าตีได้ได้อะไรครับแล้วถ้าตีไม่ได้จะโดนอะไรบ้างครับ
โอ้ยถ้าตีได้ได้น้ำฟรีครับหนึ่งแก้วครับผม
อ่า โอเคแล้วถ้าตีไม่ได้นะครับ
ถ้าตีไม่ได้ต้องมีอะไรแปลกใหม่หน่อยครับผม
อ่า
ใช่ไหมถ้าไม่ได้น้ำฟรีจ่ายตังค์
เต้นตามผม
อ่า
Run down, call the waitress. So get a bottle of something, get a glass of something, get a crate of something, you get a flask of something, get a soda, get a beer, get a water something, get a girl and get a pint.
เอาครับตอนนี้เราเริ่มทดสอบครับผม
เพราะเราตั้งใจให้อ้อมไปเต้นอยู่แล้วครับ
อะไร
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผ่านครับผม ถึงแบบทดสอบ เฮ้ย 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 เฮ้ย
When me pass, no mess around. You stop where you get it.
Woulda take a pound. The thing where you have a think up the whole of town. From Church Street to First Street, where that go round, round. When Kiki get them, you great no eye. It's lifting up my door. I saw me feel when me puff my indo. The world can see smoke. If it was up to me, the sky would be gray and everybody were in there would show. Cause when me find me, oh the earth
Girl, you so turn up when you wind up your waist, my girl.
แต่แป๊บนึงนะฮะจะบอกว่าเมื่อสักครู่นี้ที่เราเล่นกันเนี่ยโอ้โหมันมันฟังไม่รู้เรื่องครับพี่เอครับงั้นรบกวนพี่เอนิดนึงดีกว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่าแต่ละคนตีถูกต้องไหมก็ต้องตีทีละคนหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเอองั้นเราเป็นผู้ชายแมนๆเริ่มที่ผู้หญิงก่อนเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาค่อยๆเพิ่มเลยครับได้มีพลังเดี๋ยวครับ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ไม่ธรรมดา
ได้
ยอดมากครับ
อยากจะบอกว่าแหมผู้หญิงตีหนุ่มๆข้างหลังนี่แหมให้กำลังใจกันใหญ่เลย อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปพี่เต้ยขอบูมก่อนแล้วกันนะ แล้วกันนะพี่เต้ยนะกลัวแพ้กลัวแพ้ เอาไหมฮะ
หาหาคนเต้นนะครับ หาหาหาคนเต้นนะครับหาคนเต้นครับเต้นนะ
ช่วยช่วย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนจะไปตีใครเลย
มาเริ่มมั่วขึ้นมั่วขึ้นตรงนี้เฮ้ยอยู่ข้าง
แพ้แล้ว
เฮ้ยยังนี่เลยเลยนะพี่เต้ยพี่เต้ยก่อนนะ สบาย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เดือดละเดือดละไม่รอด
เฮ้ย เฮ้ย เอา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  มีมีมีการลวนนะผมมีการลวนนะคือ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยคิดเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม เอาต่อไปครับผม สองสาว
สองสาวสองสาว
สองสาวแสนสวยเรา skateboard girl เชิญครับผม อ้าวครับผม ไหลยาวครับไหลยาวครับผม
พิธีกรช่วยหน่อยพิธีกร
เฮ้ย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  เฮ้ย ผ่านแล้วผ่านผ่านครับผ่านผ่านเลยผ่านครับ
เอา
When me a rhyme, me no repeat, me no go street, go take the heat, hear me a say. Cool feet enough for me chatting no do it. When me double up on the beat, not even soul no sound so sweet. Rhyme tighter than the fitted when me caught tell a beat. The melody lock up on the rhythm like a match of fitted sheet. No need no sheep when some D J a rhyme, me drop asleep. So when them see me, they still them off. So me do it, me say me they for your cause the thing no complete.
อ่าพี่บอมครับยังไงฮะต้องตัดสินแล้วครับ
ครับผม ก็ถึงต้องตัดสินแล้วครับผมว่าใครจะผ่านครับผม คือ คนที่ผ่านคือ คือ ผู้ชายทั้งหมดครับผมผู้หญิง
ผู้ชายทั้งหมดผ่านครับ
แพ้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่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 เมื่อกี้เห็นกันชัดๆอยู่แล้วว่าพี่บูมตีมั่วมาก
ไม่ ไม่เห็นไม่เห็นกรรมการฟังฟังคณะกรรมการให้ดีๆฮะผู้หญิงเบียร์
คือครับผมคือผู้หญิงจังหวะไม่ไม่ได้ครับผม
ไม่ได้ครับ
จังหวะจังหวะไม่ได้ครับผม ผู้ชายตีดีมากเลยครับ
เขาสุดยอดพี่สุดยอดโอ้โห
โอ้โห งั้นคือ
เขาผู้ชายเปล่าเนี่ย
อ่าฮะ
ผู้หญิงต้องทำโทษครับผม
ครับผมทำโทษยังไงครับ
โดย การเต้นตามผมครับผม
เอ๊
เอ้ย มันผมแล้วครับผม
และนี่ก็คือกิจกรรมความสนุกนะครับที่เราชาว Monster Feel นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับแน่นอนครับเรามารวมตัวกันแบบนี้นะฮะมาจากหลายที่เลยทีเดียวมารวมกันอยู่ที่ร้านไทเกอร์แม่กลองนั่นเองนะครับใครที่อยากมาร้านนี้ง่ายนิดเดียวครับตลาดนัดสวนรถไฟนะครับหลังซีคอนสแควร์นั่นเองนะครับซึ่ง พี่เดียวครับเขาใจดีมากๆเลยเขามีของรางวัลมาแจกด้วยสำหรับใครที่ร่วมตอบคำถามเข้ามาใน Facebook ของเรานะครับทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช monsterfeel นั่นเองโดยคำถามเนี่ยง่ายนิดเดียวครับมีอยู่ว่าอะไรอ้อม
คำถามมีอยู่ว่าพี่เดียวใส่เสื้อสีอะไร
เออสีอะไรไม่รู้เราไม่บอกไม่บอกเป็นคำถามอ่ะก็ร่วมกันตอบเข้ามาเยอะๆแล้วกัน
แล้วแล้วเราจะได้อะไรเป็นของรางวัล
นี่ไงของรางวัลจัดครับ
เมนูครับ
เมนู
เมนูไหนก็ได้ครับ
ได้เมนูเนี่ย
อ๋อได้เมนูกลับไป
เมนูเนี่ยครับ
อ๋อ
น้ำเนี่ยครับกี่อย่างคุณมองดูว่ากี่อย่าง
ขอโทษพี่
คุณก็มองดูว่าคุณจะกินอันไหน
อ๋อ
ถ้าคุณตอบถูกคุณมารับได้ที่ร้านนี้ครับ
เน่
ไทเกอร์แม่กลองครับผม
ใช่นะฮะตอบตอบถูกมาได้เลย
ไม่โกหกครับ จะเอากี่แก้ว แต่ถ้ามากกว่าสามแก้วเสียตังค์เองครับ
ครับผม แต่ถ้ามาจากรายการ Monster Feel ก็ลองมาคุยดูรับรองว่ามีอะไรพิเศษพิเศษมอบให้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ
คุณผู้ชมค่ะและนี่นะคะก็คือความประทับใจความสนุกสนานนะคะ ในรายการ Monster Feel ซึ่งอ้อมเนี่ยพาพี่เต้ยมาเลย มาไกลถึงศรีนครินทร์แล้วก็พี่ทศด้วยมาจากแดนไกลเลยไม่รู้ที่ไหนกันบ้างพี่เต้ยมีอะไรจะพูดกับเพื่อนๆทางบ้านไหม
ครับอ่าครับผมขอฝากร้าน Eurobike Import หน่อยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ซื้อรถทางผมเนี่ยถ้าไม่มีคนขี่ด้วยเดี๋ยวผมไปขี่เป็นเพื่อนอ่าครับผมอ่ะคุณทศครับ
ว้าว
ครับ ส่วนผมมาจากคลองสามนะครับเอ่อผลงานต่อไปสนามที่ห้า หนึ่งสองสามพฤศจิกาครับ รายการอีซูซุ ดิโต สาม เค One Make Race ครับผม
สาวบ้าง Skateboard Girl ของเรา ให้ฝากนิดนึงครับ
ค่ะ ฝากผลงานนะคะ เพจ Skate Girl Thailand แล้วก็โจนห้าร้อยค่ะ
ฝากติดตามได้ทาง Facebook ค่ะ โจนห้าร้อยค่ะ
และนี่ก็คือความสนุกทั้งหมดนะฮะที่เกิดขึ้นในรายการ Monster Feel นั่นเองนะครับแหมต้องขอบคุณทุกๆคนจริงๆเลยนะฮะวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับแม่สุดยอดมากๆอ้อมครับความสนุกแบบนี้นะครับเกิดขึ้นในรายการ Monster Feel อย่างแน่นอนนะครับติดตามชมได้ทุกวันอังคารเวลาห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนครับ
ค่ะแล้วมี rerun นะคะ ทุกวันพุธค่ะ ตั้งแต่เจ็ดโมงถึงแปดโมงและอีกรอบหนึ่งค่ะสามโมงเย็นถึงสี่โมงนั่นเองจ้า
อย่าลืมเข้ามากดไลค์แฟนเพจของเราด้วยนะครับทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มอนสเตอร์ฟิล ครับ
และมีอีกหนึ่งช่องทางค่ะสำหรับใครที่ชอบเล่น YouTube นะพี่ภูมิเราสามารถเข้าไปดูรายการย้อนหลังได้เลยที่
ครับผม
Monster Feel Channel นั่นเองจ้ะ
ใช่แล้วถูกต้องนะฮะมีอีกไหมอ้อมครับ
มีอีกค่ะสำหรับ
ครับ
Instagram นะคะสำหรับใครเนี่ยที่ชอบโพสต์รูปนะคะ เข้าไปแฮชแท็กกันได้แล้วก็ follow กันได้ค่ะที่ Monster Feel นั่นเองจ้า เอาล่ะพี่ภูมิค่ะตัวอ้อมเนี่ยไม่มีอะไรจะพูดแล้ว พี่ภูมิมีอะไรอีกไหมจ๊ะ
อ่าไม่อ้อมทำงี้ครับ อ่าพี่บอมมีอะไรพูดไหมครับ
ก็คือ
พี่บอมไม่ต้องไม่ต้องมองหาตัวช่วยพี่ ทุกคนเขาฝากไว้ที่พี่เออ
ถ้าอยากเป็นพิธีกรของผม กล้าแสดงออกครับ
เรากลับมาพูดให้เดี๋ยวอ้อมนะก็บอกว่าใครที่อยากจะมาร่วมสนุกกับทางรายการเราอยากจะมาเป็นพิธีกรรับเชิญแบบนี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ
ส่งคลิปส่งคลิปไม่ใช่คลิปคลิปลับนะ ส่งเป็นคลิปตัวเองที่แบบว่าพูดเป็นพิธีกรอะไรอย่างงี้
ครับ
มาได้ที่แฟนเพจของ Monster Feel นั่นเองค่ะ
และนี่คือความสนุกสนานที่เกิดขึ้นในรายการ Monster Feel นั่นเองนะครับติดตามชมได้ว่าสัปดาห์หน้าเราจะมีอะไรมาฝากติดตามชมให้ดีๆเลยนะครับวันนี้พวกเราทั้งหมดคงต้องลากันไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ Monster Feel